ไปเว้ย
ถึงแล้ว
นี่ใช่ป่ะ
บ้าน บ้านท่านนะ
หลังนี้นะ
หลังนี้จำได้ท่านน้าบอกไว้มี จี พี เอส
เอออ๋อ
จี พี เอส ตรงเป๊ะเลยนี่ไงในมือถือเนี่ยถึงถึง
อ๋อ อ๋อ เออเก่ง
นึกจะเล่นอะไรก็เล่น
เข้าบ้าน
จี พี เอสเออถ้าว่างมึงก็ให้ตาลักมั่ง
ทำไมอ่ะ
ตาลักเขาห่วง จี พี เอส
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
กูบ้า
เป็นไง ท่านน้านี่รู้ใจเราจริงๆเห็นว่าเราเดินทางมาจากเมืองไกลแสนไกล
เออ เออ
กลัวว่าเราจะหิวเตรียมข้าวเตรียมอะไรไว้ให้เสร็จเรียบร้อยเลย
เอากินดิ
กินข้าวดีกว่า
รออะไรเรา
จะกินข้าวด้วยทันใด
เออ
เอ้ยด้วยทันใด มิได้ช้า หิวข้าว จริงข้า
ไปเลย
เจ้ามังลาย
พี่ไม่ได้เรื่องเลย ตายแล้ว
เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะเฮ้ย
เอาโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว อะไรเนี่ย
เออ
นี่เธอเป็นใครกันเนี่ยฮะมากินข้าวในบ้านฉันได้ยังไงนิสัยไม่ดีเลยพูดจาอะไรก็ไม่รู้ภาษาอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็มากินข้าวในบ้านฉันฮะเป็นผู้ชายภาษาอะไรฮะมามากินข้าวบ้านคนอื่นไม่รู้เรื่องนี้ไงฮะมันนอกมันนอก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
พวกมึงมาจากไหนกันเนี่ยฮะเดี๋ยวกูจะฟ้องพ่อตำรวจจับพวกมึงเลยพวกมึงแม่หน้าตามันนอกมันนอกกันมา โอ๊ยนี่หน้าตาก็ดีนะแต่ว่าจะมีสติกันบ้างไม่เชื่อเลยไงว่าหน้าเนี่ยมันบ้านใคร
โอ้โหพูดเยอะจังตักนี่เลย
พูดเยอะจังเลยอีดอก โอ้แต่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 
เป็นตำมึงเป็นโจรเหรอมึงเป็นโจรเหรอไม่ใช่โจร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
จะ โอ้
อะไรอ่ะ
ลำดาบเลย
อ่ะอ่ะกูดูมึงลำเอากูอยากดูเอา
เออ
นี่
ไม่ใช่
ข้าพวกมึง
รูปร่างผมเหมือนโจรตรงไหนครับ
นี่ พวกเธอเป็นโจรแน่ๆเลยเข้ามาในบ้านโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตฮะ นี่อย่าบอกนะว่าจะขโมยของในบ้านนะฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ
เธอเป็นใครมาจากไหนกล้าพูดกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง
ได้
แต่งตัวก็ดูรู้แล้วเป็นคนใช้ มาทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไงรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
เธอเป็นใครพูดมาสิ
หากแม้ว่าไม่รู้ฉันจะบอกให้เธอได้รู้
บอกเข้าไป
ฉันให้นามว่ามังราย ลูกบุญธรรมของท่านน้ามังมหารามิน
นี่หน่อยดิ
เป็นไง
หน่อยดิ
รู้จักเปล่า
มันหัวเราะทำไม
ดูกัญชามาแล้วไงพวกมึงอ่ะ
มังรายเป็นลูกบุญธรรมของมังมหารามิน
ใช่
หวัดดียัง
โอ้โห ดูสภาพสินะนี่ฉันจะบอกอะไรให้รู้นะ ฉันเองก็จะขอแนะนำตัวถ้าเกิดว่าเธอรู้ว่าฉันเป็นใครเนี่ยเธอเนี่ยจะต้องหนาวเลยล่ะ
อย่าบอกนะว่าเธอเป็นลูกเจ้าของวันตันตัน
นี่
ไม่ใช่โรงขายน้ำแข็งไอ้บ้า
ไม่พ่อของขายโรงเย็นไง
ฉันจะบอกมาให้เอาบุญ ฉันเองชื่อว่าสุมามานเป็นลูกแท้ๆเป็นลูกในไส้ของท่านพ่อมังมหารามินยะ
อ้าว
ผมก็ว่าแล้วแต่งตัวสกุลเช่นนี้ก็ต้องเป็นลูกของท่านนาแน่ๆจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ได้ยังไงสวัสดีจ้า
โอ้
เมื่อกี้ยังด่าเขาเป็นคนใช้อยู่เลย
มึง ใครจะคบก็คบกูเริ่มไม่คบมึงแล้วนะ
ไอ้เวนมึงจะพูดกับเขาอย่างนั้นได้ไงลูกเจ้าของบ้าน
สมามาน
เฮ้ยไปขอโทษเขาเลย
แต่เขาก็หล่อดีนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอางี้ดีกว่า
แล้วมา
เขาก็มีกันสามคน
มากลาง
เพื่อเป็นการไม่ต้องทะเลาะกัน
เออ
สามสามพอดีลงตัว
เออ
มาแบ่งกันก่อน
กูให้มึงเลือก
พระเอกคณะไหนคณะนั้นต้องเลือกก่อนโจ๊ก
ต้องเลือก
ถูก
คณะเราไม่เล่นเหมือนคณะอื่น
เออ
ฉันเสียสละ
เออ
เลือกก่อนทีหลัง
เออ
ให้แกเลือกทีหลังก่อน
เยี่ยม
เออ
ต้องงั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดใหม่ทีที่งงว่ะ
เอาก็ฉันบอกว่าฉันเสียสละไงให้แกเลือกก่อนทีหลังแต่เดี๋ยวฉันน่ะเลือกทีหลังก่อน
เออ เออเลือกทีหลังก่อนมึงยิ่งพูดมึงยิ่งงงกว่ากูให้มึงเลือกก่อนอะจบจบไปอ่ะ
ฉันเอาคนที่ยืนคนแรกอะ
ลอยแจ่มฟ้าเด่น
นี่อีพม่านี่
อะไร
อีเขมรมึงกับกู
อะไร โอ๊ย หน้ากูออกจะไทยจ๋าบอกกูเป็นเขมร
รูปร่าง
นี่คนแรกทางนี้
เออ
งั้นอีกคนกลางของกูเอง
เออ
ตัวเล็กๆทำไม
อุ้ย กูไม่เอาไอ้นั่นนะ รูปร่างเหมือนปลาไหลไม่ลงรู
กู
ด่าไม่ให้เกียรติทรงผม
นี่มึงตัดสองผมตัดผมทรงอะไรเนี่ย
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย กูเอาคนกลาง
ไปจัดการ
ผมล่ะ
มึงก็ต้องนี่อีผ่าครึ่งนะมึงเอาไปดิ
อีบ้านนอกแล้วนะ
เออกูเดี๋ยวกูจัดการก่อน
ให้ผมก่อนพี่
แบบนี้
เอาแล้วแต่
แหมว่ากูบ้านนอก